คุณจะประสบความสำเร็จเรื่องอะไรในครึ่งปีหลังนี้ เรามาฟังคำนายของชาวธาตุดินครับว่าดวงของคุณจะประสบความสำเร็จเป็นเรื่องอะไร เรื่องของการงานไหมเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าหรือเรื่องของความรักเรามาฟังคำนายกันได้เลยครับสวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับวันนี้จะพูดถึงธาตุดินกันนะครับได้แก่ราศีพฤษภราศีกันแล้วก็ราศีมังกรนะครับว่าตัวของคุณนะครับจะประสบความสำเร็จเป็นเรื่องอะไรนะครับในครึ่งปีหลังนี้นะครับมาฟังคำนายกันได้เลยครับผมจะเปิดทั้งหมด3เซตนะครับเซต3ใบเป็นคำถามแบบแรนดอมนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่เซตแรกกันเลยนะครับว่าดวงของคุณในครึ่งปีหลังนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ มาเริ่มต้นที่เซตแรกกันเลยนะครับในครึ่งปีหลังนี้นะครับบอกเลยว่าปัญหาด้านสุขภาพนะครับจะมีมากๆสำหรับชาวธาตุดินนะครับราศีพฤษภราศีกันแล้วก็ราศีมังกรนะครับปัญหาด้านสุขภาพครับเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆครับจะวนเวียนกลับมาอีกครั้งโรคประจำตัวนะครับโรคหอบหืดนะครับรวมถึงระบบทางเดินหายใจเนี่ยจะมีปัญหาสำหรับชาวธาตุดินในช่วงครึ่งปีหลังนี้ครับรวมถึงการที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานครับแต่ว่าถามว่ายังต้องสู้เหมือนเดิมใช่ไหมยังต้องสู้เหมือนเดิมครับยังไม่ได้มีคนผลักดันและสนับสนุนเท่าที่ควรนะครับผมเซตที่2นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับเรื่องที่คุณจะประสบความสำเร็จในครึ่งปีหลังนี้นะครับอย่างที่บอกไปครับว่าสิ่งในเรื่องที่สุขภาพเนี่ยจะเป็นปัญหาสำหรับคุณนะครับและผู้ใหญ่ผลักดันเนี่ยยังคงเป็นไปได้น้อยในเรื่องของการงานนะครับแต่ความรักเป็นอะไรที่โดดเด่นมากๆครับผมบอกเลยว่าคนเก่าคนรักเก่าแฟนเก่านะครับคนคุยเก่าเนี่ยจะวนเวียนกลับมาหาคุณอีกครั้งและจะประสบความสำเร็จใครที่รอแฟนเก่าคนรักเก่าอยู่นะครับในครึ่งปีหลังนี้บอกเลยว่าคุณจะได้กลับมาคบกันนะครับถ้ามีปัญหากันกระท่อนกระแท่นในครึ่งปีแรกนี้ในครึ่งปีหลังนี้จะได้กลับมารักกันกลับมาคบกันกลับมาเป็นแฟนกันกลับมาเป็นเนื้อคู่เป็นคนรักเป็นคนในครอบครัวอีกครั้งหนึ่งครับบอกเลยว่าเตรียมตัวรับข่าวดีครับสำหรับชาวธาตุดินนะครับผมนะเซตที่3นะครับเซตสุดท้ายเป็นยังไงบ้างนะครับคุณจะประสบความสำเร็จเรื่องอะไรในครึ่งปีหลังนี้นะครับอย่างที่บอกไปว่าเรื่องของการงานยังไม่โดดเด่นนะครับยัง drop มากๆอยู่นะครับแต่สิ่งที่จะประสบความสำเร็จคือเรื่องของความรักครับโดดเด่นมากจริงๆครับและในครึ่งปีหลังนี้นะครับชาวธาตุดินนะครับจะมีเสน่ห์แพรวๆนะครับมีคนเข้ามาหาอยากจะคุยอยากจะสานทำความสัมพันธ์นะครับรวมถึงอยากจะเป็นแฟนนะครับอยากจะคบแบบจริงจังด้วยเช่นกันนะครับแต่อยู่ที่ตัวคุณเลยครับว่าตัวคุณจะเปิดรับคนคนนี้เนี่ยเข้ามาไหมนะครับเพราะตัวคุณเองรู้สึกไม่มั่นใจกับเรื่องของความสัมพันธ์และความรักเลยนะครับใช้สมองดูครับหรือว่าใช้หัวเนี่ยกับความรักมากจนเกินไปครับเน้นให้ใช้ใจจะดีกว่านะครับเพราะถ้างั้นคุณจะไม่เจอรักแท้และความรักที่ยั่งยืนเลยนะครับในครึ่งปีหลังนี้ครับสิ่งที่จะประสบความสำเร็จนะครับของชาวธาตุดินคือเรื่องของความรักครับผม